กองคาราวานวัวต่างจำนวน40ตัวนี้ เดินทางรอนแรมมาจากแม่เสรียงหลายวันแล้ว หัวหน้ากองคาราวานคือสางอุ่นเปิงวัย35ปี สางอุ่นเปิงรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาคมสันจมูกโด่งในตาคมฉายแววแกล้วกล้าพูดจาฉะฉานและยิ้มอยู่เป็นนิจ สัญลักษณ์ที่เห็นง่ายที่สุดของอุ่นเปิงก็คือ เขามักจะโพกพันหัวด้วยผ้าสีขาวอันเป็นวัฒนธรรมของชนชาวไทยใหญ่ อุ่นเปิงขณะเดินนำกองคาราวานวัวต่างเขาจะสะพายดาบยาวไว้ด้านหลัง เขามีปืน2กระบอกปืนสั้นอยู่ในย่ามส่วนปืนยาวถือไว้หรือบางครั้งก็สะพายที่ไหล่ขวา อุ่นเปิงและลูกน้องอีก8คนควบคุมวัวต่าง40ตัว เดินทางผ่านป่าดงเลียบลัดมาตามริมแม่น้ำยวมจนมาถึงแม่น้ำสาละวิน พวกเขากำลังจะนำวัวต่างเหล่านี้ไปขนสินค้าจำพวกน้ำมันก๊าซไม้ขีดไฟเทียนไขเสื้อผ้าและเครื่องใช้จากเมืองมะละแหม่งประเทศพม่าเพื่อนำไปส่งให้พ่อค้าที่แม่เสรียงและเมืองยวม สมัยก่อนโน้นสินค้าต่างๆที่จำเป็นอันได้แก่น้ำมันก๊าซไม้ขีดไฟด้ายเทียนไขเหล่านี้ ส่วนใหญ่พ่อค้าจะไปซื้อหามาจากฝั่งเมืองมะละแหม่งเขตประเทศพม่า พ่อค้าที่เมืองยวมและแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนบางส่วนบางคน จะจ้างกองคาราวานวัวต่างของสางอุ่นเปิงให้ไปบรรทุกสินค้าจากมะละแหม่งเสมอๆด้วยมีความคุ้นเคยและเชื่อมั่นในตัวของสางอุ่นเปิงว่า เขาเป็นคนซื่อสัตย์กล้าหาญเด็ดเดี่ยวนอกจากนั้นยังมีวิชาอาคมไสยเวทที่สามารถคุ้มครองกองคาราวานขนสินค้าซึ่งมีมูลค่ามากมายเหล่านั้นให้เดินทางมาโดยสวัสดิภาพทุกๆครั้ง เส้นทางขนสินค้าของกองคาราวานวัวต่าง ต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรหมู่บ้านผู้คนชนเผ่าบนดอยสูงและทุ่งราบ ช่วงที่เป็นภูเขาลำเนาไพรดอยสูง บางแห่งก็เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและสิ่งลี้ลับซึ่งผู้คนในกองคาราวานวัวต่างขนสินค้าจะต้องพบเจอเสมอๆไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ภัยจากธรรมชาติอื่นๆก็มี นั่นคือหากเป็นการเดินทางในช่วงฤดูฝนก็จะมีภัยอันตรายจากพายุและน้ำป่า ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาไม่เลือกฤดูกาลนั่นก็คือภัยจากโจรที่มักจะเข้าจี้ปล้นช่วงชิงสินค้าและทรัพย์สินของกองคาราวาน สางอุ่นเปิงหรือนายฮ้อยอุ่นเปิงมีประสบการณ์การเดินทางในกองคาราวานวัวต่างในเส้นทางสินค้าแม่ฮ่องสอนไปยังเมืองมะละแหม่งมานานหลายปีแล้ว แต่ถึงจะชำนาญเส้นทางเพียงใด เขาก็นึกเตือนใจตนเองอยู่ทุกๆครั้งขณะเดินทางว่าเขาจะประมาทมิได้เพราะตามเส้นทางเต็มไปด้วยขุนเขาลำเนาไพรป่าดิบดอยสูงห้วยลึกแม่น้ำกว้างอาจจะเกิดเหตุเพศภัยได้ทุกขณะ วัวนำซึ่งเดินนำขบวนวัวในกองคาราวานไม่ได้บรรทุกต่างใส่สินค้า แต่บรรทุกพางลางขนาดใหญ่และข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของสางอุ่นเปิง พางลางบนหลังวัวนำขบวนดังโกรงเกรงโกรงเกรงอยู่ตลอดเวลา มันเป็นสัญญาณนำซึ่งเป็นเสียงให้วัวต่างตัวอื่นๆกำหนดรู้จะได้เดินตามกันมาได้โดยไม่หลงทาง และคอของวัวทุกตัวก็มักจะมีกระดิ่งกระดึงแขวนไว้เช่นกันเผื่อพวกมันไปหากินหญ้ากินใบไม้ในที่ลับตาจะได้ใช้เสียงของกระดิ่งกระดึงนี้เป็นเครื่องตามหามันให้พบได้โดยง่าย การเดินทางขนสินค้าของกองคาราวานวัวต่างแม้จะเชื่องช้า วันหนึ่งวันหนึ่งเดินทางได้ไม่เกิน20กิโลเมตรเท่านั้นแต่ก็ถือว่าเป็นพาหนะที่ดีและเหมาะตามสภาพของภูมิประเทศและบ้านเมือง เพราะยังไม่มีถนนหนทางและยานพาหนะอื่นๆที่จะมาทดแทนวัวต่างเหล่านี้ได้การเดินทางของกองคาราวานวัวต่างจากแม่เสรียงไปยังมะละแหม่งเดินทางลัดเลียบเลาะมาตามริมแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำสาละวินเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ไหลล่องมาไกลแสนไกลจนสุดขอบฟ้า และวันที่เหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวกับกองคาราวานของซางอุ่นเปิงยังไม่คาดคิดครั้งนั้นก็เกิดขึ้น ตรงกับวันแรม3ค่ำเดือน3ปีพ.ศ. 2460 เวลา 12 นาฬิกาซางอุ่นเปิงให้ลูกน้อง8คนหยุดพักที่บริเวณที่ราบกว้างห่างจากแม่น้ำสาละวินประมาณ100 เมตร ลูกน้องของเขาช่วยกันปลดยกต่างบนหลังวัวแต่ละตัวออก แล้วปล่อยให้พวกมันกินหญ้า และพักผ่อนหลังจากที่เดินทางมาแล้ว6 ชั่วโมง เสียงสายน้ำสาละวินที่เชี่ยวไหลปะทะกับเกาะแก่งโขดหินดังโครมครืนแว่วมาส่วนในป่าทึบรอบๆด้านก็กึกก้องไปด้วยเสียงร้องของนกนานาชนิด มองออกไปจากบริเวณที่พักด้านฝั่งตรงข้ามสารวินฝั่งโน้นเลยจากตลิ่งซึ่งเป็นโขดหินสูงขึ้นไปเป็นป่าดิบดงทึบ พอใกล้ค่ำก็จะเห็นเก้งกวางหมูป่าพากันเดินระแวดระวังภัยลงมากินน้ำตามทางในซอกผาหินซึ่งเป็นทางลงสู่สารวิน ที่พักทำกันง่ายๆชั่วคราวตัดไม้มาทำเป็นโครงเพิงพักแล้วเอากิ่งไม้ใบไม้มามุงเป็นหลังคาพอกันน้ำค้างยามดึกซึ่งจะลงจัดในช่วงปลายฤดูหนาวในถิ่นนี้ สางอุ่นเปิง แบ่งให้ลูกน้องส่วนหนึ่งแยกย้ายกันไปหาฟืนตามหน้าที่ กองคาราวานวัวต่างกองนี้ต้องก่อกองไฟ4กองตลอดทั้งคืนเพื่อให้ความสว่างความอบอุ่นและเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายที่อาจจะมีมาในดงรอบด้าน พอตกค่ำก็ตอกหลักผูกมัดวัวแต่ละตัวไว้ ให้นอนพักเอาแรงอยู่ใกล้ๆกันเป็นกลุ่มโดยมีผู้ควบคุมอยู่จุดละ2คน ลูกน้อง8คนเข้าที่พักใกล้กองไฟทั้ง4กองเรียบร้อยแล้ว ซางอุนเปิงเดินถือหลักไม้แหลมลงอาคมของเขาซึ่งร่ำเรียนมาจากท่านครูบาผู้เป็นอุปชายาจารย์สมัยที่เป็นเจ้าสางอยู่ที่วัดม่วยต่อซางอุ่นเปิงตอกหลักไม้อาคมลงบนพื้นดินทั้ง4ทิศขณะตอกก็เป่าอาคมกำกับอีกครั้ง หลักไม้อาคมนี้เป็นเครื่องรางป้องกันภูตผีวิญญาณไพรที่อาจจะมีมาในเวลาค่ำคืน ซางอุ่นเปิงพักอยู่คนเดียวใต้เพิงใบไม้ก็เดินตรวจตราไปรอบๆบริเวณอีกครั้งเพื่อความไม่ประมาท ครั้นเมื่อเห็นว่าเรียบร้อยดีแล้วเขาก็กลับเข้ามาที่พักแล้วสวดมนต์ สางอุ่นเปิงบวชเป็นเจ้าสางตั้งแต่อายุ13ขวบจนถึง18พออายุ19ปีก็สึก เขาจดจำพระปริตมนต์ต่างๆได้มากมายท่านครูบาจากเมืองกึ๋งเคยสั่งสอนแนะนำฝึกฝนให้เขาท่องจำและภาวนาจนคล่องแคล่วสวดมนต์เสร็จก็ล้มตัวลงบนเสื่อซึ่งปูลาดรองด้วยใบไม้หนาเตรียมตัวจะพักนอนขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 22 นาฬิกาทันใดนั้นหูของเขาก็แว่วได้ยินเสียงผิดปกติดังแว่วมาจากทางป่าซึ่งรายล้อมที่พักอยู่ เสียงกู่ร้องที่ดังแว่วมาเป็นเสียงของคนมีทั้งหญิงและชายเสียงนั้นแว่วมาตามสายลมดังๆหายหายเป็นเสียงร้องไห้บางครั้งก็เป็นเสียงกรีดร้องอย่างตกใจและทุกข์ทรมาน ซางอุ่นเปิงลุกขึ้นนั่งเงี่ยหูฟังใจเต้นระทึก เขาสัมผัสได้ถึงเสียงอันผิดปกติเหล่านั้นแล้ว ในดงแดนป่ามืดสนิทขนาดนี้แล้วยังจะมีคนที่ไหนเดินทางมาบริเวณนี้ได้ เรือแพก็ไม่น่าจะล่องมาตามลำน้ำในเวลาวิกาล ซางอุ่นเปิงหวนคิดถึงคำบอกเล่าของอดีตพ่อค้าเดินทางวัวต่างคนหนึ่งที่เคยรู้จักกันเคยพบกันที่ตลาดกลางเมืองแม่เสรียงชายสูงอายุกว่า70ปีคนนั้นเล่าว่าที่ป่าแห่งหนึ่งริมแม่น้ำสาละวินเขาเคยถูกผีหลอก เขาเรียกชื่อผีในบริเวณป่าแห่งนั้นว่าสางสาละวินสางสาละวินเหล่านั้นน่ากลัวมันจะหลอกหลอนผู้คนที่เดินทางผ่านไปและพักในบริเวณนั้นแทบทั้งคืนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ซางอุ่นเปิงหยิบปืนลุกออกจากเพิงที่พัก เดินไปร้องเรียกลูกน้องที่หลับอยู่ให้รู้สึกตัวตื่น แสงจันทร์แรม3 ค่ำสว่างอย่างเลือนราง ลูกน้องทั้ง8 คนเข้ามารวมกันอยู่ที่ข้างกองไฟ แกได้ยินเสียงอะไรไหมบุญตา ได้ยินนายเฮาได้ยิน เฮาก็ได้ยินนายเฮาก็นอนฟังอยู่มันดังมาจากในป่าโน้น จายโพซึ่งอยู่กับบุญตาพูดขึ้น แล้วคนอื่นล่ะมีใครได้ยินเสียงอะไรอีกไหม ซางอุ่นเปิงถามแต่ลูกน้องอีก6 คนไม่ตอบคงไม่มีใครได้ยินเพราะนอนหลับกันหมด เฮาได้ยินมันร้องอยู่นานนะนายมันร้องน่ากลัวมากบุญตาพูดบอกอีก ก็เพราะเหตุนี้ละข้าจึงได้ปลุกพวกเจ้าให้ตื่นขึ้นมารับรู้ ข้าก็แน่ใจว่าข้าฟังไม่ผิด หูข้าไม่ได้แว่วไปแน่เพราะบุญตากับจายโพก็ได้ยินเหมือนกัน คำเตือนของสางอุ่นเปิงทำให้ลูกน้องทั้ง8 คนใจเต้นระทึกหันไปมองหน้ากันไปมาแต่ขณะนั้นเสียงจากป่าบริเวณนั้นเงียบไปแล้วไม่ปรากฏว่าจะมีเสียงอะไรดังให้ได้ยินอีก มันเงียบไปแล้วนาย จายโพบอก ตอนนี้ให้กลับไปนอนกันก่อนให้นอนระวังตัวกองไฟอย่าให้ดับ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ให้มารวมกันที่นี่อย่าออกไปนอกเขตที่พักเป็นอันขาดเข้าใจไหม เข้าใจนายพวกเรารู้แล้ว เมื่อกลับเข้าสู่เพิงพักจันตะกับนายฉิงรีบเติมฟืนลงในกองไฟที่ใกล้มอดให้ลุกโพลง สองคนนี้เป็นคนงานใหม่เพิ่งเข้ามาฝึกงานในกองม้าต่างได้ไม่นานและช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยพบเหตุการณ์ร้ายใดๆในระหว่างการเดินทางเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทำให้คนหนุ่มวัย20 ปีเศษทั้งสองต่างรู้สึกหวั่นไหวทั้งๆที่เขาก็ยังไม่ได้ยินเสียงที่ว่านั้นเลย แต่แล้วในอีกครู่เดียวต่อมาคนทั้งสองก็ต้องสะดุ้งขนลุกสู้สู้เพราะเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาดนั้นดังขึ้นแล้ว ทีแรกมันดังแว่วแผ่วๆมาก่อน เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนอย่างตกอกตกใจของผู้หญิง ต่อมาก็เป็นเสียงกู่ตะโกนอย่างน่าสะพรึงกลัวของผู้ชาย เสียงนั้นดังชัดและใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา วัวแทบทุกตัวลุกขึ้นยืนพวกมันมีอาการตื่นเต้นตกใจเห็นได้ชัดบางตัวก็ส่งเสียงร้องจนเสียงมอมอสถานก้องไปในความมืด จันตะและนายชิงมองเห็นบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงจันแรมประหลาดเหลือเกินมีกองต่างประมาณ10 ตัวเดินโผล่ออกมาจากแนวป่า เสียงกระดิ่งและพางลางจากคอวัวในความมืดท่ามกลางแสงสลัวของจันแรมนั้นดังมาชัดเจนกองวัวต่างเหล่านั้นเดินผ่านที่พักไปช้าๆผู้คนที่คุมขบวนมามี2 คนเดินคุมมาเงียบๆไม่ส่งเสียง จันตะกับนายชิง จ้องดูด้วยความตื่นตระหนกชายหนุ่มทั้งสองเห็นเหมือนกันว่า คนคุมวัวต่างขบวนนั้นมีแต่ขาแขนลำตัวแต่ไม่มีหัว คุณพระช่วยมันเป็นกองวัวต่างผีผีหัวขาดคุมขบวนวัวนั้นเดินผ่านมาช้าๆ มันตรงไปที่ริมแม่น้ำสาละวินแล้วก็หายไปในความมืด จันตะและนายชิงวิ่งออกจากกองไฟที่ตัวเองประจำอยู่เข้าไปหาบุญตาและจ่ายโพซึ่งยืนตัวสั่นอยู่ข้างกองไฟอีกกองหนึ่งเช่นกัน พี่สองคนเห็นอะไรไหมได้เห็นไหมจันตะถามเสียงสั่นระล่ำละลักหน้าซีดขาว เห็นข้าสองคนก็เห็นแล้วบุญตาตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวเช่นกัน แล้วคนทั้งสี่ก็พากันก้าวเร็วๆไปหานายฮ้อยสางอุ่นเปิงซึ่งยืนถือปืนอยู่ข้างกองไฟพร้อมกับลูกน้องที่ต่างมารวมอยู่ด้วยกันอีก4 คนแล้ว นายเฮาเห็นจันตะจะพูดบอก เออเห็นกันทุกคนนั่นแหละไม่ต้องกลัวตั้งสติไว้ ดูมันไปอยู่รวมกันตรงนี้แล้วคอยไปเติมไฟทุกกองอย่าให้ดับล่ะ ซางอุ่นเปิงบอกลูกน้องด้วยเสียงเครียดๆไม่พูดอะไรมาก กองวัวต่างผีหัวขาดกองนั้นหายลับไปในความมืดได้พักใหญ่ครู่ต่อมาก็มีเสียงหวีดร้องอย่างสยดสยองของผู้หญิงและผู้ชายในป่ามืดข้างที่พักดังแว่วขึ้นมาอีก จันตะกับนายชิงกลั้นหายใจจ้องตาที่ตื่นกลัวเบิกโพลงไปทางต้นเสียงที่ดังมา มันดังมาทางเดิมขบวนวัวต่างผีจำนวนเพิ่มมากขึ้นพวกมันมากันเป็นร้อย มันมากันเป็นร้อยๆเดินตามกันมาในความมืดสลัวใต้แสงจันทร์เป็นทิวแถว แต่คราวนี้มันมากันเงียบมากเสียงและกระดิ่งกระดิ่งพางลางที่ห้อยคอวัวทุกตัวไม่มีเสียงดังเลย มันเคลื่อนไปเคลื่อนไปไม่มีเสียงเดินไม่มีเสียงวัวร้อง มีแต่ความเงียบและภาพที่น่าสะพรึงกลัว นาย นาย เฮากลัวจันตะร้องครางตัวสั่นเอามือปิดหน้า กลัวก็อย่าไปมองมัน มองกองไฟนี่ อย่าไปมองพวกมัน ซางอุ่นเปิงพูดบอกลูกน้องดังๆพวกผีอะไรนายผีอะไรกันนี่มากันเป็นร้อยๆ พวกสางสาละวิน ข้าเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ข้าฟังเมื่อนานมาแล้ว สางพวกนี้มันจะปรากฏหลอกหลอนคนเดินทางที่มาพักตรงบริเวณริมฝั่งแม่น้ำสาละวินตรงนี้ ข้าเคยได้ยินมาแล้วก็ลืมไปคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าแต่มันก็มีอยู่จริง ซางอุ่นเปิงปลอบลูกน้อง มันจะทำอะไรพวกเราหรือเปล่านายคิดว่าไม่นะ มันเข้ามาในเขตที่พักของเราไม่ได้หรอกข้าป้องกันไว้แล้วตั้งแต่ตอนหัวค่ำไม่ต้องกลัว ขบวนวัวต่างผีนับร้อยนั้นปรากฏอยู่เป็นเวลานาน มันผ่านไปผ่านไปกว่าจะพ้นทุกๆคนที่ยืนมองอยู่ก็แทบจะขาดใจ บรรยากาศเยือกเย็นวังเวงราวกับอยู่ในป่าช้า ทุกคนรู้สึกว่าที่นี่ไม่แตกต่างกับป่าช้า เพราะมันเต็มไปด้วยพวกผีพวกสางสางป่าสาละวิน ขบวนวัวต่างผีจำนวนร้อยนั้นหายไปในความมืดริมฝั่งสาละวินแล้ว แต่ภาพในความทรงจำของคนคุมกองคาราวานวัวต่างทั้ง8คนนี้ยังคงชัดอยู่ในความรู้สึก ผีสางคุมวัวต่างทุกๆตัวมันแสดงตัวหลอกหลอนเพื่อประสงค์สิ่งใดหนอซางอุ่นเปิงได้แต่คิดคิดกังวลสับสนสงสัย เขาก็กลัวใจสั่นระทึกเช่นกันแต่ควบคุมสติไว้ได้ ในขณะที่ลูกน้องของเขาต่างนั่งเบียดอยู่ข้างกองไฟหวาดกลัวจนตัวสั่นงันงกไปทั้งหมดทั้งสิ้น หมดหรือยังยังจะมีอีกไหมพวกสางป่าสารวินเอ๋ย เที่ยงคืนแล้วภาพที่น่ากลัวหายไปนานนับชั่วโมง แต่แล้วจู่ๆมันก็กลับปรากฏขึ้นอีกเป็นหนที่สาม มีเสียงกรีดร้องกรีดกรีดโหยหวนดังนำมาจากความมืดในป่าเช่นเคยตามด้วยขบวนวัวต่างขบวนที่สามที่โผล่ออกมาจากแนวป่ามืดอย่างเงียบเชียบวัวต่างมีมากมายนับร้อยตัวพร้อมด้วยผีหัวขาดคุมขบวนเดินตามผ่านไปเงียบๆพวกมันไม่ได้แสดงอาการดุร้ายเป็นเพียงภาพวิญญาณที่ลอยเลื่อนไปช้าๆราวกับกลุ่มหมอกควัน แต่เสียงกรีดร้องในป่าเบื้องหลังนั่นสิทำให้น่ากลัวจนขนพองสยองเกล้าอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย ขืนยังเป็นอยู่เช่นนี้ลูกน้องของเขาไม่คนใดก็คนหนึ่งคงจะสติแตกหรือหัวใจหยุดเต้นลงเป็นแน่ คิดได้ดังนั้นซางอุ่นเปิงก็พูดกำชับลูกน้องทุกคนขึ้นว่าพวกแกนั่งกันนิ่งๆรวมกันอยู่ตรงนี้ อย่าส่งเสียงรบกวนสมาธิของข้าเป็นอันขาดข้าจะสวดมนต์ภาวนา แล้วเขาซางอุ่นเปิงก็นั่งขัดสมาธิข้างกองไฟ หันหน้าเข้ากองไฟหลับตาพร้อมกับประนมมือสวดมนต์ภาวนา เขาตั้งนะโมสามจบด้วยเสียงดังกังวานไปทั่วบริเวณ จากนั้นก็พร่ำสวดพระพุทธมนต์บทกรณียเมตสูตรซึ่งเป็นบทสวดมนต์อันแสดงถึงความรักความเมตตาความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์เทวดาและภูตผีปีศาจทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณ บทสวดนี้เป็นพระพุทธมนต์อันวิเศษศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้เป็นนาถะคือที่พึ่งแห่งโลก ท่านทรงตรัสสอนไว้ให้พระภิกษุทั้งหลายผู้พำนักอยู่ในเขตแดนป่าได้สวดภาวนาเพื่อป้องกันภูตผีไม่ให้มาหลอกหลอนรบกวน เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวเย อปริมาณังอุทธังอโท จติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปตังติฏฐันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโท เอตังสติงอทิฏเถยยะ พรัมมะเมตังวิหารังอิทมาหุทิฏฐันจะอนุปคัมมสีลวา ทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยยเคทังนะหิชาตุคัพพเสยยังปุณเรตีตี สร้างอุ่นหลับตาเจริญภาวนาสวดมนต์อันเป็นพระพุทธมนต์บทนี้อยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นจำนวน9จบ เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่ว ลูกน้องทั้งหมดพากันประนมมือตัวสั่นอยู่ใกล้ๆขนลุกสู้ชูชันไปทั่วในขณะที่ภาพของกองคาราวานวัวต่างผีเหล่านั้นก็ยังคงเคลื่อนผ่านไป ผ่านไปยังไม่มีวี่แววว่าจะจบสิ้น พอสวดจบครบ9 ครั้งแล้วซางอุ่นเปิงก็ลืมตาขึ้นค่อยๆลุกยืน เขาก้าวเดินออกจากกองไฟบริเวณนั้น ตรงไปยังขบวนกองคาราวานวัวต่างผี พอเข้าไปใกล้ก็หยุดยืนนิ่งแผ่เมตตาจิตให้ด้วยความรักความปรารถนาดี พลางกล่าวขึ้นด้วยเสียงที่กังวานไปทั่วบริเวณนั้นว่า เหล่าวิญญาณสางสาละวินผู้ทุกข์ยากทั้งหลายเอ่ยขอปวงท่านจงได้โปรดฟัง เหล่าวิญญาณสางสาละวินผู้ทุกข์ยากทั้งหลายเอ่ยขอปวงท่านจงได้โปรดฟัง เหล่าวิญญาณสางสาละวินผู้ทุกข์ยากทั้งหลายเอ่ย ขอปวงท่านจงได้โปรดฟัง เรานี้ได้รับรู้การปรากฏของท่านทั้งหลายแล้ว และได้เห็นแล้วบุญทานการกุศลอันเป็นคุณความดีทั้งหลาย ที่เราเคยทำมาดีแล้วทั้งในอดีตและปัจจุบันจงมีแด่ปวงท่านทุกๆดวงวิญญาณ ขอท่านจงอนุโมทนายินดีและจงมีส่วนในบุญกุศลบารมีที่เราได้ทำและอุทิศให้นี้อีกไม่กี่วันเมื่อเราเดินทางไปถึงเมืองมะละแหม่งโดยสวัสดิภาพแล้ว เราจะรีบบำเพ็ญกุศลทำบุญสังฆทานอุทิศให้แก่ปวงท่าน ขอปวงท่านทั้งหลายจงคอยรับและคอยอนุโมทนาเอาเถิดเมื่อรับรู้แล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญจงกลับคืนสู่ถิ่นดินแดนของท่านอย่าได้ปรากฏภาพให้เห็นเป็นที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไปเลยท่านสางสารวินทั้งหลายเอ๋ย พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา น่าประหลาดเหลือเกิน ทันทีที่นายฮ้อยซางอุ่นเปิงกล่าวจบทุกคนที่จดจ้องยังตื่นตะลึงอยู่ก็เห็นเหมือนกันว่าภาพของกองคาราวานวัวต่างผีแห่งป่าสาละวินอันมากมายไพศาลนั้น ค่อยๆเลือนหายไปราวกับภาพหมอกควันที่เจือจาง แสงจันทร์ข้างแรม3 ค่ำส่องสว่างคนคุมคาราวานวัวต่างทั้ง8 คนขนลุกสู้ไม่หยุดไม่หายพวกเขารู้สึกทึ่งและอัศจรรย์ใจ ต่ออภินิหารที่ได้พบเห็นประจักษ์ในสายตาณบัดนี้พวกเขาเข้าเพิงนอนพักผ่อนหลับไปโดยไม่มีสิ่งใดมารบกวนอีกเลยจนกระทั่งรุ่งแจ้ง หลายวันต่อมาเมื่อกองคาราวานวัวต่างกองนี้เดินทางไปถึงเมืองมะละแหม่งแล้ว ซางอุ่นเปิงก็ทำอย่างที่เขาพูดเขาไปที่วัดแห่งหนึ่งทำพิธีถวายสังฆทานอุทิศกรวดน้ำให้เหล่าภูตผีไพรสางสารวินตามคำสัญญาทุกประการ เมื่อรับสินค้าจากเมืองมะละแหม่งครบตามจำนวนแล้วก็ออกเดินทางกลับย้อนมาตามเส้นทางเดิม เมื่อผ่านจุดพักริมสาละวินที่ได้พบกับวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นอีกครั้ง เขาก็ตะโกนร้องบอกขึ้นว่า สางสาละวินทั้งหลาย เราทำบุญอุทิศให้แล้วนะ จงอนุโมทนาเอาเถิด บอกเช่นนั้นแล้วก็พากองคาราวานวัวต่าง ซึ่งบรรทุกสินค้าเต็มเพียบผ่านไปไม่ได้หยุดแวะพักบริเวณนั้น และประมาณครึ่งเดือนต่อมา ก็บรรลุถึงแม่เสรียงโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกประการ